เสียงนี้เลยไม่มีเออ
นี่ห้อยป้ายช่องวันกันทั้งนั้นเลยนะ
จริง
ที่นั่นคือทีมงานหนู
ไม่ช่องวันทั้งนั้นเลยตรงนี้พี่
เออ
อ่า
เออมาเนียนกันเพียบเลยอะเจอพี่ๆแบบ
ครับ
ครับ
ก็ไม่มันต้องถามเรื่องนี้
ถามอะไรอ่ะ
เรื่องไหนเรื่องไหน
คือมันเป็นไวรัลมากคือวันเขาดาวที่ผ่านมา
จำไม่ได้แล้วมันผ่านไปแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ดาวช่วย clarify ให้ถ้าพูดว่าชาชาเขาอวยพรปีใหม่แล้วก็มีการแซวประมาณว่าแบบอุ๊ยถ้าจะมีคนรู้ใจก็ขอให้เหมือนกับคู่ของพีพีบิว
ไม่นาน นะ เออ
แกงส้มพี่ดาว
กิน อ่า
ไม่ใช่
อ๋อท่านพูดอย่างนี้เหรอ
นี่นี่เนี่ยเนี่ย
ตีเบอร์อีกแล้วนะ
คลิปนี้เป็นไวรัล
อ่า
เออ
มากเลยนะ
น่ารักมาก moment นั้นมันคืออะไรนะ
คือจำได้เลือนๆ เพราะทุกอย่างมันแบบว่าเกิดขึ้นเร็วมาก
นี่นี่นี่ คือคนถามว่าตอนนั้นเนี่ยพีพีเหมือนงงอยู่หรือว่ายังไงอ่ะ
คือตอนแรกหนูไม่ได้ยิน
อ๋อคน
อ๋อ
เพราะว่าหนูกำลังแบบว่ามองอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้แบบว่าโฟกัสว่าเอ้ยท่านพูดว่าอะไรหนูก็เลยหันไปถามบิวกินว่าเอ้ยเขาพูดว่าอะไรนะ
มันเยอะ อืม อืม
อ่
อ่า
บอกว่าอ๋อเขาพูดอย่าง
า
แล้วแล้ว
อ่า
นั้น
กินตอบเราว่าอะไร
บอกเขาก็พูดว่าเนี่ยฮะถ้าแบบว่าอยากให้มีคู่ก็แบบว่าขอให้มีคู่เหมือนพี่ดาวแกงส้มละกัน
เออ พี่พี่ดาวกับพี่แกงไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยเอ
เออเออเออ
ก็นั่นแหละเขาก็พูดอย่างที่เขาพูดแหละ
อ เอ
อ่านี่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 
แต่ก็ว่า อ่
อ
ถามใช่
า
อ่
ไหม
ใช่นี่หนูทำไปถามว่าเขาพูดอะไร
า
อ๋อแฟนๆก็
นะ
happy มีความสุขกันไปเหมือนแจกของขวัญปีใหม่
อ่า
moment ดีๆน่ารักน่ารักแต่ว่าเพิ่งออกเพลงใหม่มา
ครับ เพิ่งออกเพลงใหม่มาครับผม
ชื่อว่า
Oopsie Daisy
Oopsie Daisy
ขอใหม่ได้ไหม Oopsie Daisy
เราก็ช่วยกันเราก็ต้องอวยกันให้สุดตัวปล่อย เอ็ม วี มาเมื่อคืนสองทุ่มจะบ้าบอตอนนี้ยอดวิวแสนแล้วมั้งเนี่ยป่านเนี้
แสน
แล้ว
ย
แล้ว
แสนแล้วครับผม
โอ้ไวม
โอ้นี่นี่
เพิ่งปล่อยไป
าก
นี่นี่
อุ้ย
เอ้ย
โอ้ต้อง
อุซี่
เออ
คือคอนเซปต์มันคือแบบว่าไปสมัครงานนะ
เออ
แล้วเผื่อแบบ
เธอใส่ชุดนี้ไปสมัครงาน
เผื่อไปตกหลุมรักเจ้านาย
อ่า
ก็ว่าจะสมัครที่นี้ที่ช่องวันอยู่
เออ เออ
ครับผมก็เป็น เอ็ม วี Oopsie Daisy ครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดเพิ่งปล่อยไปเลยเมื่อคืน
อ่
เออ
ซึ่งแบบมันแซ่บขึ้นมาอีกนะ
า
เพลงนี้ที่มาที่ไปมันยังไงอู้หล่อมาก
เออเออเออ
พระเอก เอ็ม วี หล่อมาก
หล่อมากทั้งคู่เออ
อ่า ก็เพลงที่เพลงนี้ใช่ไหมครับผมได้พี่เบนกับพี่ป้านวงลาสครับ
ครับ อ๋อ
มาทำเพลงนี้ให้แล้วก็ส่วน เอ็ม วี เนี่ยได้พี่จีนคำขวัญมากำกับให้ครับ
อื
ครับ
ผมก็เป็นการกลับมาร่วมงานกันในรอบแบบว่าสามปีครับ
ม อืม
พี่เบนพี่ป้านเนี่ยก็คือทำเพลงด้วยกันมาตั้งแต่เพลงแรกคือ It's Okay Not to Be Alright ครับ
อืมอืม
อ๋อ
แล้วก็พี่จีนเนี่ยคือทำ เอ็ม วี Fireboy ให้พี่ครับ
เอาอย่ามาเล่นกับไฟ
อ่าแล้วก็กลับมาทำเป็นตัวนี้ครับผม Oopsie Daisy ครับ
อืม
ค่ะ
ซึ่งแบบมันติดหูมากเลยนะแต่ว่าให้ให้ช่วยให้แฟนๆช่วยซ้อมร้องหน่อยดีกว่า
ครับ อ่าอ่า
อ่าได้
วันนี้ขอสักหนึ่งฮุกได้ไหมพี่พี
หนึ่งฮุกได้ครับผม
มา
Oop Oopsie Daisy ทำเธอรักเขาแล้วสิ Oop Oopsie Day ไม่ทันตั้งตัว I know you wanna touch you wanna sugar rush ก็ช่วยไม่ได้ถ้าเธอ just can't get enough Oh Oopsie Daisy
นี่คือเกินครึ่งนะ
คือเต็ม hook แล้ว
เต็มฮุกเต็มฮุก
ให้เต็มที่มาก
เต็ม hook แล้ว
ให้พวกเราเต็มที่มากอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวให้ฝากเพลงนี้หน่อยค่ะ
ครับผม ได้ครับ ยังไงก็ฝากเพลง Oopsie Daisy นะครับ ก็ปล่อยไปแล้วสามารถดู เอ็ม วี กันได้นะครับ ที่ YouTube Channel พี พี Krit Entertainment นะครับ แล้วก็สามารถไปฟังเพลงนี้นะครับ ที่ Streaming ทุกช่องทางนะครับผม แล้วก็ไปเล่นแผ่นเสียงเพลงนี้กันเยอะๆนะครับ
อืม ได
อ่าไป
้
อ่า
เต้นตามได้ไหม
มี challenge ด้วยครับผม ไม่เต้น
อ่า
จ้ะจ้ะ
หา
ตามได้ก็สามารถไปดูกันได้นะครับ มี challenge ในทุกๆ
แพลตฟอร์มเลย
แพลตฟอร์มเลย
อ่าเต้นแบบพี่ดาวเมื่อกี้ได้ไหม
อืม
ประมาณนั้น
อ่า
เอ้ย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 
เออ
จะได้งานไหมนะถ้าเต้นอย่างเงี้ยไปสมัครงานเนี่ย
ได้งานเหมือนกัน
ก็ท่านผู้ว่าบอกแล้วว่าขอให้มีคู่แบบดาวแกงส้ม
พี่พี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เราจับยัดใส่มือกันได้เลยเหรอ
เออเออเออ
ได้เอาพี่พีว่ายังไงพี่ว่าอย่างนั้น
เออเออ
ที่เราบอกว่าให้ฝากเพลงก่อนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราจะวกกลับไปที่เรื่องของคอนเสิร์ตเดี่ยว
ครับ
นี่จะมีคอนเสิร์ตด้วยเหรอ
แล้ว อ้าวนี่ไงเราตีเบอร์อีกแล้วเนี่ย
เอา
เพิ่งรู้วันนี้เลย
เอา
เอา
อ้าวหนูมีคอนเสิร์ตเหรอ
ใช่เดือนมีนาคมนี้ไง
จริงหรือเปล่า
ชื่อคอนเสิร์ตคือ พี พี Grid My Pleasure Concert
หรอ
นี่เห็นไหมรู้เยอะไหม
รู้ว่าเจ้าตัวอีกเหรอ
รู้เยอะปะ เล่าจุด
งงมาก
ขอไหนลองแบบลองย้อนกลับไปหน่อยว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง เดี๋ยวพี่ดาวให้เวลานึกหนึ่งสองสามอ่ะพูดออกมา
คือ My Pleasure Concert
เอ
มาเลย
อ
เออเออ
กลับมาแล้ว
My Pleasure Concert ใช่ไหมครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกของพีครับ
ค่ะ
หลังจากที่แบบว่าจบ
อืม
Double Trouble ไปเป็นคอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
อืม
ก่อนหน้านี้บิวกิ้นก็จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเอง
อืม
รอบนี้ก็พีกลับมาทำคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเอง
อืม
อ่า
เป็นครั้งแรกเลยครับ
อ๋อ
นี่
ก็คือคอนเซปต์เนี่ย My Pleasure ก็คือเหมือนเป็นความสุขครับผมหมายความว่าความสุขของพี่ในแต่ละ
อืม
part อะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือตัวเพลงที่พี่เลือกหรือ part โชว์ต่างๆ ที่จะมีอยู่ในคอนเสิร์ตเนี้ยครับผมก็คือมันก็คือเป็นความสุขของพี่ด้วยที่พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะส่งความสุขเนี้ยไปให้แฟนๆทุกคน
อืม ก็คือมันจะเป็นตัวพีพีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เป็นเลยพี่ไม่เป็นตัวเอง ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นตัวเอง
ส่งอะไรไปช็อตหมด
จะเป็นอะไรบ้าง
อะไรครับ
เออ
<laughs> เออ
จะเป็นจะเป็นผู้ว่า
เออ
เหนื่อยมาก
พี่จะเป็นผู้ว่า
แต่ได้ข่าวว่าคอนเซ็ปต์มันคือแบบเหมือนขนมาหมดเลยทั้ง
เออเออ
ดินน้ำลมไฟนี่เก่าปะ
ดินน้ำลมไฟ
เออ
ก็คือแบบว่าตัวโชว์ก็จัดเต็มแน่นอนครับที่
อ่
ค่ะ
เคยเห็นมาแบบโหนเหินอะไรอย่างเงี้ยก็
า หึ
รอบนี้ก็ลอย
ฮะ
ฮะ
ลงเฮลิคอปเตอร์
ฮะ
เอาอีกแล้วนะ
อันนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย
แ
<laughs> แฟนๆ
จริง
ฟน
รอแล้วนะ
บ้างไม่จริงบ้าง
ๆ พูดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
พูดไปก่อน
เออเออเออ
เออ
อ่า
แล้วก็ขายบัตรเมื่อไหร่นะคะพี่พี
ขายจริงตอนนี้เปิดเป็น presale ให้ลงทะเบียนกันครับ
อ่
ครับ
ก็
า
ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกรานี้ครับ ก็สามารถไปลงทะเบียน presale กันได้ แล้วก็รอรอลุ้นรับนะครับผมว่าแบบใครจะได้สิทธิ์ไป แล้วก็เปิดขายบัตรจริงๆ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ครับวันคอนเสิร์ตจัดวันที่
ครับ
แปด เก้า มีนาคมครับผมที่ Impact Arena ครับ
ว้าวซื้อบัตรที่เดอะคอนเสิร์ต
เอโอ้โห
แอปพลิเคชันครับ
อ่า
โอเคค่ะ ก็คือมีแบบ เออเขาเรียกว่ามนต์สวดมนต์อะไรให้แฟนๆไหมให้เราให้ให้เขากดทันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
มีไหม
ก็บทสวดมนต์ให้แฟนๆกดทัน กดทันอยู่แล้ว
ใช่
รีบๆกดเลย
เออ
ลงทะเบียนกันได้เลย
เอ
เออเออเออ
อโอมกดทันกดทันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่รีบกด ถ้าไม่รีบกดก็ไม่รู้นะจ๊ะ
เออ
อ่า
มันหมดแน่อยู่แล้วโอ้
ครับ
ก็ขอให้แฟนๆ โชคดีนะคะในการกดบัตรให้ทัน
ครับ
วันนี้ดีใจมากที่ได้เจอน้องพีพี
อืม
ดีใจเหมือนกันครับผม
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณคร
นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ับขอบคุณครับนะ
ใครที่ยังไม่ได้ดู เอ็ม วี ไปดู เอ็ม วี แล้วก็เดี๋ยวรอกดบัตรพร้อมกันนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราลากันไปนะครับ พร้อมกับน้องพีพีกฤษฏ์ด้วยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวอยู่กันต่อกับคุยแซบโชว์นะครับ แล้วเดี๋ยวบ่ายสองสิบนาทีนะฮะ การจำลองเหตุการณ์คุณแตงโมวันนี้
อืม
ผมจะมาเปิดใจนี่ฮะคุณแซนวิสาพัฒน์กับทนายตุ๋ยนะฮะทนายของคุณแซนนะฮะ
อืม
ว่าคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจำลองเหตุการณ์ในวันนี้นะฮะ
อืม
ค่ะ
เพราะคุณแซนเองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ฟาดเดือดกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้บ่ายสองสิบนาทีกลับมาอยู่กันต่อนะครับ วันนี้เราสามคนและน้องพีพีลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ค่ะ